ตอนนี้รถเขาจนกันอยู่แล้วเนาะ เนี่ยนะ
ในส่วนของการ
แล้วเราจะตามยังไงฮะ
เดี๋ยวให้สืบสวนติดตาม
อืม ตรงไหนแล้วปั๊มเอสโซ่ตรงไหนฮะ
คือปั๊มเอสโซ่กาศ
กา
เหตุเกิดเนี่ยมัน ตีหนึ่งหัวรถมันชนกันที่ แล้วก็ ไฟรถ หกศูนย์ แล้วก็ทีนี้มันเขาจะปิดเจอยางล้อหลัง ก็ตรวจสอบวิ่งหนีคิดว่ามันเป็นยาเสพติด
มันมันจริงๆแล้วมันคุมหมดเลย
มันคุ้มหมดเลยครับ
คุมหมดเลย
มันเอา
โอ้ มันก็เลยหนักเนาะ
พวกนี้นี่จะ
อ๋อเป็น
ขี้ขี้หมูเออขี้
เป็นเป็นอย่างนะเป็นแก๊บก็เป็นอย่างนะ
เขาว่า
พี่ถ่ายรูปนะ
ถ่ายรูปรูปก็ได้ครับ
สถิตศรีใจวงศ์
ประมาณกี่ชิ้นเหลี่ยมนะครับ
สิบเจ็ดแผ่นสิบเจ็ดแผ่นเหลี่ยม
ปกติปกติอันนี้ก็คือไม่สามารถที่จะ
เหนียวเนี่ยสมาร์ทเนี่ยไปเรื่องบนนั้นนี่เบง
อ๋อตอนนี้เราก็ยึดมาเป็นของกลาง
ถ้าเป็นหมอเป็นหมอไม่ใช่
นิ่ง
ทะเบียนนี่ของแท้ครับเช็คเลยครับ
แผน
ไม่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 ทะเบียนปลอม
แพงขนาดนั้น
ตำรวจค้นเจอยาบ้าอะไรก็ยังไม่เห็นเขาว่านะ
หมุย
เจอ
คนกับหมุย
นี่แหละ
ตึงไหนกระสอบอะไรเว้ย ในกระสอบดีไหน
มันแบบมีเบาะ มันแบบมีเบาะทุกคนนั่งเลย
เออ มันมีผ้าใบ
ชนท้ายรถเก๋ง
อืม
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปให้การช่วยเหลือ เวลา รถชนประมาณ ศูนย์ศูนย์จุดสองเก้า ที่รับแจ้ง
อ๋อ
ครับชนท้ายกันรถ สี่ประตูชนท้ายรถเก๋ง จุด ตรงบริเวณ ห้างโกบอนเฮาส์
อืม
โกบอนเฮาส์ร่องกาด ไม่มีคนเจ็บครับ
ครับ
พอช่วยเหลือรถรถชนกันใกล้จะเสร็จก็มีรถ รถคันสีเขียวนี่ครับรถยางระเบิดรถที่ว่าคันที่บรรทุกไม้นะครับ
อืม
ยางระเบิด ผมก็ให้เจ้าที่จราจรสองคนน่ะให้ไปช่วยเหลือเขาก่อน แล้วผมจะตามไปเพราะว่ารถเก๋งยังไม่เสร็จ พอไป ก็ไป ถ่ายรูปแล้วก็ เปิดไฟสัญญาณรถที่ช่วยเหลือ แล้วก็คุยกับคนแล้วขับ คนขับรถเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีเหลือง คุยกันไปคุยกันมาแล้วเขาก็วิ่งหนี
อ๋อ
บรรทุกขี้ไก่มูลไก่ปุ๋ยปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้ไก่มาจากอำเภองาวแล้วจะไปส่ง ส่งใต้เขาบอกอย่างเงี้ยส่งใต้
อืม
คุยกันไปคุยกันมาเขาก็วิ่งหนีครับวิ่งหนีแล้วครับ พอเขาวิ่งหนีปุ๊บผมก็สงสัยว่ากลัวจะเป็นยาเสพติดก็เลยวิทยุแจ้งทางสภ.สูงเม่น ให้ร้อยเวรสองศูนย์พร้อมกำลังให้ความช่วยเหลือ
อืม
เพราะว่ารายงานผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นไว้แล้ว
มันมาเจอว่าเป็นไม้ไม้ผิดกฎหมายนี่ ภายภายหลังจากที่วิ่งหนีไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับภายภายหลังที่วิ่งหนีไปแล้วเพราะว่าให้ ต้องให้ ช่างมาเปลี่ยนยางล้อรถที่ระเบิดนะครับที่ระเบิดแล้วก็
อืม
ขับรถมาตรวจสอบที่สภ.สูงเม่น ถึงถึงจะรู้ว่าเป็นไม้ ผิดกฎหมายจริงๆครับ